ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ อย่าประมาทบอลเปลี่ยนโค้ชเพื่อนน่อนผมโดนมาแล้ว มันเป็นทฤษฎีที่ตั้งกันเล่นๆ แต่ว่ามันมีอยู่จริงครับ บอลเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนโหมดการเล่น และผู้เล่นได้จริงๆเหรอ ยังไม่มีอะไรยืนยันทฤษฎีนี้ชัดเจนครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า อย่าประมาท เอเวอร์ตันลอยคออยู่บนลีกสูงสุดมาหลายสิบปีแล้วครับ แต่พอใช้บริการซุปเปอร์แฟรงค์พวกเขากลับเสียตัวตนในการเล่น เรื่องรายละเอียดเราไม่ขอวิเคราะห์นะครับ แต่ภาวะแวดล้อมในสโมสรย่ำแย่ขีดสุดพวกเขาเป็นบอลหนีตกชั้นอย่างเต็มตัวซุปเปอร์แฟงต้องออกไป เพราะเขาทำให้ทีมจมอยู่ท้ายตาราง ก่อนเริ่มเกมกับอาร์เซนอลมีแฟนบอลเอเวอร์ตันรวมตัวกันเดินประท้วงเจ้าของทีมไปตามท้องถนน ที่แย่แสนแย่กลับไม่คว้านักเตะเข้ามาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทั้งๆที่เพิ่งปล่อยแอนโทนีกอร์ดอนไปนิวคาสเซิลได้สตังค์มาตั้ง สี่สิบ ล้านปอนด์ที่ดีลกันไว้ยังดันจูมาก็หนีไปสเปอร์ซะอีกทั้งที่รอยชูเสื้อแฟนบอลทอฟฟี่ต่างรู้สึกไม่พอใจกับการบริหารทีมของผู้บริหารออกมาขับไล่ท่านผู้มีอำนาจกันตรึม และยังมีเครื่องบินติดป้ายประท้วงเคนไรท์บินเหนือสนามกูดิสันพาร์คอีกด้วย และเป็นชอนไดครับเข้ามาทำงานไปก่อน ไดเคยเล่นฟุตบอลอาชีพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเขามีประสบการณ์เยอะที่เบอร์ลี่โดยรับงานนานถึง เก้า ปีกว่าๆมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและแย่กับเบอร์ลี่แต่เขาก็สามารถทำให้เบอร์ลี่สโมสรที่ไม่ใหญ่มากที่ไม่ได้มีทรัพยากรหรือนักเตะระดับสตาร์มาเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศแต่เขาก็สามารถปรุงของที่มีให้ออกมากลมกล่อมเล่นพร้อมกันมีทรงจนพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาลีกบนได้ก็ถือว่าขึ้นขึ้นลงลงมีปีที่ดีและแย่ครับมีช่วงเวลาที่พาเบอร์ลี่รอดตายได้หลายปีก็นับว่ามีฝีมือครับที่ดีที่สุดก็พาเบอร์ลี่ได้อันดับที่เจ็ดได้ไปเล่นบอลเพย์ออฟบอลยุโรปเฉยเลยตัวผู้เล่นที่เขาใช้งานได้เต็ม max งานออกสุดๆคือคริสวูดกองหน้าร่างยักษ์ถ้าอยู่ในมือเขาเนี่ยยิงได้เรื่อยๆนิ่มๆเลยครับแต่ในที่สุดก็ถูกปลดออกมาเพราะบอลตกชั้นเมื่อปีก่อนอย่างไรก็ตามเขาถูกวิเคราะห์ว่าเหมาะสมที่สุดแล้วในตอนนี้สำหรับเอเวอร์ตันเซ็นสัญญากันสั้นๆสองปีครึ่งเขาเข้ามาแล้วบอกว่าที่จริงทีมชุดนี้มีศักยภาพนะครับแต่ต้องดึงออกมาให้ได้มากที่สุดเกมเอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลหากยังไม่เปลี่ยนโค้ชถึงเปลี่ยนมาแล้วสถิติที่อาร์เซนอลถืออยู่ก็ยังฟ้องว่าเหนือกว่าเพราะอาร์เซนอลชนะหกจากเจ็ดเกมที่ต้องเจอกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของคู่แข่งและยังไม่เคยแพ้หลับตาจิ้มยังไงยังไงก็ต้องคิดว่าอาร์เซนอลคงจะชนะแน่นอนโดยฟอร์มทีมความฮึกเหิมพวกเขากำลังลุ้นแชมป์การเล่นด้วยกันในไอเดียเดียวกันเหนือกว่าชัดเจนและเอเวอร์ตันไม่ชนะใครมาสิบเกมติดต่อกันรวมทุกรายการแต่พอเริ่มเกมนักเตะเอเวอร์ตันเหมือนไปโดนดีหมีหัวใจเสือมาเอเวอร์ตันเล่นกันรัดกุมมากๆเขาตั้งรับกันดีเยี่ยมวางแนวป้องกันไว้แน่นหนาเล่นกันแบบบดๆไถๆวิ่งเยอะแต่จังหวะอย่าเยอะทักษะน้อยกว่าเขาเทคนิคสู้เขาไม่ได้แต่พละกำลังมันทดแทนได้ครับใช้กำลังสู้ให้หมดหยดอัดมันเข้าไปมันจะน่าเบื่อก็ช่างแม่งจังหวะ set piece ต้องเล่นมันอย่างมีความหมายทุกครั้งไม่ใช่เล่นกันแบบเป็นช่วงแจกบอลให้แฟนบอลหากมันช่วยโหมกดดันได้ก็ต้องเอารูปทรงบอลของเอเวอร์ตันกลับมาเป็นรูปเป็นร่างไม่ต้องต่อบอลเยอะโยนใส่อย่างเดียว เบียดได้เบียด แซะได้แซะกล้าปะทะ ไม่มีเหนื่อย ไม่เดินเล่น ถ้าติดดอกได้ต้องติดนิดหน่อย เอาให้เขาหยองไปก่อน นี่เลยครับ ตัวตนของพวกเขาสู้เชิงคุณภาพไม่ได้ แต่ดูสนุกเพราะใส่เต็มร้อย นี่คือตัวตนที่ทำให้พวกเขายืนระยะบอลลีกสูงสุดมาได้อย่างยาวนาน บอลเป็นรองต้องเล่นแบบนี้ครับ จะไปหวังเอาชนะด้วยความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้ ในเมื่อในทีมไม่ได้มีตัวผู้เล่นแบบนั้น แต่ในหมวดหมู่อื่นที่มีผลต่อการเล่น อย่างลูกกลางอากาศ การแท็กเกิลต้องเอาชนะให้ได้ทั้งหมด เทคนิคต้องเข้มข้น ผู้เล่นต้องเข้าใจว่าลงไปเล่นเพื่ออะไร ต้องยืนตรงไหน เล่นเพื่อผลลัพธ์อย่างไรในทุกจังหวะ ต้องใจเย็นๆ สุขุม เขาอยากบุกปล่อยเขาบุกมา แต่ทีมห้ามเสียระบบ ต้องกลับสู่รากเหง้า direct football ซึ่งถ้าเล่นได้ตรงสเปคที่ตั้งไว้ มันมีโอกาสที่จะไม่แพ้ ผลงานมันฟ้องว่าวันนี้พวกเขาเล่นอาร์เซนอลติดๆขัดๆไปหมด สปีดเกมที่เร้าใจของอาร์เซนอลถูกรบกวนเป็นระยะ เล่นกันอย่างที่เคยได้ยาก และสกอร์ที่เอเวอร์ตันทำได้ มันก็ไม่ได้วิจิตรอะไรเลย คนยิงกับคนแอสซิสต์เนี่ยก็รู้งานกันดี พอเป็นศิษย์เก่าทั้งคู่ เปิดคอร์เนอร์เข้ามา แล้วเป็นทาคอฟสกี้โขกเข้าไป โอเดกาดไม่รู้จะรับมือยังไง เชื่อว่าจังหวะนี้มีคิดกันมาบ้างแล้ว โค้ชแต่ละโค้ชก็มีวิธีคิดต่างกันครับ เขาอาจจะมองนักเตะคนหนึ่งเก่งมากๆ หรือไม่ได้เรื่องก็สามารถมองได้ ในเกมการเล่นวิธีการใช้ก็ย่อมแตกต่างกัน ผู้เล่นบางคนเล่นกับโค้ชบางคนไม่ได้ มันมีอยู่จริงๆครับ ทีมบางทีมเล่นในปรัชญาของโค้ชบางคนไม่ได้ แต่บางทีมเล่นได้แบบสุดยอดก็มี เรื่องราวบอลไล่โค้ชมันเลยถูกมองว่ามีอยู่จริง และเรื่องราวคลาสสิกแบบบอลเปลี่ยนโค้ชใหม่ๆ และเล่นในบ้านได้แบบน่ากลัวเนี่ยก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยไปครับ เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กำลังจะมาถึง ชอนไดจะได้ประลองมือกับเจอร์เกนคล็อปถ้าบอลเอเวอร์ตันบทบี้แบบนี้ลิเวอร์พูลเหงื่อตกแน่ครับ เพราะกลางและหลังของลิเวอร์พูลกำลังรวนมาก มีแผลใหญ่เวอร์วะ เคมีในทีมกำลังแกว่ง บรรยากาศกำลังอึมครึม ไม่ได้บอกว่าชอนไดคือโค้ชคนบรมโค้ชนะครับ และลิเวอร์พูลจะเอาชนะไม่ได้ แต่บอลเปลี่ยนโค้ชมันสร้างเอฟเฟกต์แปลกๆได้เสมอ และตอนนี้เอเวอร์ตันกำลังหนีตกชั้น ทั้งสองทีมนี้หากจะใส่อะไรลงไปเพิ่มในเกมการเล่น ไม่มีอะไรให้เลือกนอกจากใจครับ เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่กำลังจะมานี้มันสมควรอย่างยิ่งที่จะมันแบบดุเดือด ซีซั่นนี้ยังเหลืออยู่อีก สิบแปด เกม อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ มันจะออกไปหน้าไหนก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ แมตช์กับเพื่อนนอน ขอยกนิ้วให้กับชอนไดเลยครับ นัดนี้ นิ้วโป้งนะครับพี่ very good ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ